สวัสดีนะครับผมสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่2ทุกคนนะครับผมก็กลับมาพบกับครูแบงค์นะครับผมในวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะครับผมก็ไปเราไปทำการบ้านกันนะครับผมวันนี้เราก็ยังอยู่กันในเรื่องของการบวกลบพหุนามนะครับผมนี่ก็เป็นคาบที่2แล้ว เนาะไปเราไปดูกันตึดึง โจทย์มานะครับผมโจทย์ตัวนี้ก็เป็นข้อใดข้อหนึ่งของการบ้านนะครับผมก็ไปลุ้นกันว่าเป็นข้อไหนโจทย์ก็เหมือนเดิมเขาก็จะมีช่องบวกและลบให้นะครับผมวันนี้ครูแบงค์ก็มาช่วยทำก่อนอันนี้ครูแบงค์ให้เป็นบวกละกันวันนี้ครูแบงค์ทำเป็นบวกเนาะ ฟึบ ตึง ถ้าเราในตารางเนี่ย มันจะมีช่องผลบวกกับผลลบใช่ไหมครับถ้าเราทำอันใดอันหนึ่งได้เนี่ยอีกอันหนึ่งดูง่ายไปเลยทันที step แรกไม่มีอะไรนะครับผมก็เขียนโจทย์นะครับผมเขียนโจทย์ให้อะไรมาก็ เขียนไปเลยตรงๆนะครับผมบวก 4b กำลัง3วงเล็บปิดกับเนี่ยเราทำเป็นอะไรลูกตอนนี้เราทำเป็นบวกใช่ไหมครับเราก็เขียนไปเลยบวก บวกกับอะไรลบ 4b กำลัง3ลบ 5a กำลัง 2b บวกกับ 2b ab กำลัง2ลบกับ 3a กำลัง3ไม่ใช่ ยาวมากเลยข้างหลังก็ไม่รู้ใครไปสรรหาการตั้งโจทย์ออกมานะครับผมเมื่อเราทำแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ step ต่อมาเราก็ทำการถอดวงเล็บวงเล็บข้างหน้าเนี่ย ไม่มีอะไรนะครับผมถอดได้เลยตรงๆนะครับผมถอดได้เลย ฟึบ ปึ๊บแต่วงเล็บข้างหลังเนี่ยครับผมเห็นว่าตัวนี้เป็นบวกใช่ไหมเราก็ทำการคูณบวกเนี่ยเข้าไปใน ทุกตัวเลยนะครับผมเข้าไปในทุกตัวเลยของ ตัวแปรเนี่ยครับผมคูณเข้าไปเลยเนี่ยมีอยู่1 2 3 4เนี่ยคูณเข้าไปเลยนะครับทุกตัว เสร็จแล้วเราก็มาบวกลบเราก็มาดูกันบวกเจอลบก็กลายเป็นลบใช่ไหม ลบ 4b กำลัง3บวกเจอกับลบก็กลายเป็นลบเหมือนเดิมลบ 5a กำลัง 2b นะครับบวกเจอบวกกลายเป็นบวกเหมือนเดิมนะครับผมก็บวก 2 ab กำลัง2นั่นเองบวกเจอลบก็กลายเป็นลบนะครับลบ a กำลัง3เสร็จแล้วเราก็มาดูอะไรที่มันดูแล้วละไม้คล้ายคลึงหน้าตาเหมือนกัน เห็นนี่ไหมb กำลัง3ใช่ไหมครับ4b กำลัง3ปุ๊บ นี่คล้ายกันเลยนี่อยู่ใกล้ๆกันนะครับผมนี่เห็นว่ามันห้อย b กำลัง3เหมือนกันนะครับผมก็จับเอาไว้คู่หนึ่ง อีกคู่หนึ่งเอาเป็นอะไรดี อีกคู่หนึ่งเอาเป็น a กำลัง2 b นะครับผม a กำลัง2 b อันนี้ก็จะอยู่ในของ -5นะครับผม -5ตัวนี้มีเหมือนกันเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นว่าตัวข้างหลังห้อยท้ายของเขาเนี่ยตัวแปรของเขาเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะครับผมใน step นี้แค่จับคู่ดูเฉยๆนะครับผมจับคู่ดูเฉยๆอ้าวคู่และไอเนี่ย ไอที่มันห้อยท้ายเป็น a กำลัง ab กำลังสองเนี่ยนะครับผมไม่เห็นมีคู่กับใครเลยก็อย่างที่บอกนะครับไม่มีก็คือไม่มีช่างมันนะครับปล่อยมันไป ปล่อยมันไปอย่างที่เป็นไอ้นี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับผม a กำลังสามไม่มีตัวไหนเลยเป็น a กำลังสามนะครับผมก็ ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละนะครับผมปล่อยไว้อย่างนั้นเลยไม่ต้องไปคิดอะไรกับมันมาก นะครับผมไม่ต้องไปคิดอะไรกับมันมาก เนาะอันนี้ใส่เท่ากับไปสักนิดนึง เท่ากับนะครับต่อมาเราก็เขียนไว้แบบเดิมเลยอะไรที่มีคู่ก็จับไว้อยู่ในโซนที่มันมีคู่กันนะครับผมอันนี้ 5 a กำลัง2 b ลบกับ 5 a กำลัง2 b นะครับผมบวกกับ อีกวงเล็บหนึ่ง 4 b กำลัง3ทุกครั้งเวลาทำนะครับผมหลายคนอาจจะยังงงว่าครูตอนใส่วงเล็บเนี่ยตัวที่กั้นกลางระหว่างวงเล็บนี่คืออะไรก็คือเป็นเครื่องหมายบวกนะครับเป็นเครื่องหมายบวกเลยอันเดียวอย่าใส่เป็นเครื่องหมายลบนะเป็นบวกอย่างเดียวนะครับผม ลบ 4b กำลัง3นะครับผมอันนี้ไม่น่างงนะ อีกวงเล็บหนึ่ง มีอะไรไหมถ้าไม่เหลือตัวแล้วก็ใส่ไปแบบเดิม <laughs> นะครับผมถ้าไม่เหลือตัวแล้วก็ใส่ไปเลยแบบเดิมนะครับผมบวก กับลบ a กำลัง3นะครับผม ใส่ไปเลยแบบเดิมเด๊ะๆนะครับ เราก็มาดูเนาะอันนี้ใช่ไหมครับลบ5 a กำลัง2 b นะครับผมเนี่ย5ลบ5 5บวก5กับลบ5ก็กลายเป็น0 a b a กำลัง2 b นะครับผมอันหนึ่งเนาะ บวกอยู่กับ ของตัวนี้4ลบ4เหลือ0นะครับ0 b กำลัง3นะครับผม บวกตัวเดิม นะครับผม ตึง บวกอยู่กับเซตเดิมตัวเดิม โอ้ยครูแบงค์เขียนอะไรเนี่ย นะครับ บวกอยู่กับเซตเดิมตัวเดิมของเรานะครับผมเสร็จแล้วหลายคนอาจจะตอบกันแค่นี้เลยแต่ว่ามันยังมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่เราควรที่จะใส่ใจกับมันนะครับผมเห็นว่าตัวเนี้ย เอาปากกาไฮไลท์ขึ้นมาก่อน เอาเป็นสีนี้แล้วกัน เห็นไหมว่าตัวนี้มันเป็น0ใช่ไหม0เพราะฉะนั้น0คูณอะไรก็ได้ตัวนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นในส่วนของ ตัวอะไรที่มันคูณกันแล้วเนี่ยได้0ตัวเนี้ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเขียนมันนะครับผมค่าทิ้งไปได้เลยเราตอบเฉพาะตัวที่มันมีค่าอย่างเดียวก็พอนะครับผมเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบเป็น 2a b กำลัง2ลบกับ a กำลัง3นี่ตอบแค่นี้เลย นะครับไอ้2ตัวนี้นี่ไม่เขียนเนาะอ่ะเสร็จไปแล้วนะครับกับตัวบวกนะครับต่อมาเป็นตัว ลบนะครับผมโจทย์มา ก็เป็นโจทย์ตัวเดิมนะครับผมอ่ะอันนี้เราทำในเวอร์ชั่นของการ ลบนะครับผมอ่ะอันดับแรก คิดอะไรไม่ออกเขียนโจทย์ นะครับผมเขียนโจทย์ขึ้นมาก่อน ต้องใช้เวลานิดนึงเนาะในการเขียนโจทย์ขึ้นมานะครับผมอ่ะ โจทย์เขาให้อะไรมาแล้วก็เขียนไปเลยนะครับผมตามนั้นกับตอนนี้เราทำอะไรตอนนี้เราทำลบแล้วก็ใส่ลบไป นะครับผมลบ4ไม่ใช่ว่าครูโจทย์ผิดหรือเปล่าโจทย์ไม่ผิดนะครับผมโจทย์ถูกอยู่แล้วเราเขาให้อะไรมาก็เขียนไปตามนั่นแหละเขียนไปแบบใสๆซื่อๆนะครับโอ้โจทย์ก็ยาวๆใครคิดโจทย์ด้วยเนี่ย นะครับ ปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็ทำการถอดนะครับผมถอดวงเล็บแรกเนี่ยมันสามารถถอดได้เลยนะครับผมเขาให้อะไรมาแล้วก็ลบวงเล็บทิ้งออกไปเลยแล้วก็ เขียนเฉพาะตัวด้าน ในนะครับผมแต่ ตัวข้างหลังเนี่ยแหละตัวข้างหลังเนี่ยนะครับผมเริ่มจะเป็นปัญหาแก่มวลมนุษยชาติแล้วมันเป็นลบใช่ไหมครับเราก็ทำการคูณลบเนี่ยเข้าไปในทุกตัวเลยนะครับผมเข้าไปในทุกตัว นี่เข้าไปในทุกตัวเลยนะครับผมมีอยู่1 2 3 4ที่ครูแบงค์บอกนะครับผม คูณเข้าไปเลยทุกตัว นะครับผมลบเจอลบตัวนี้ก็จะกลายเป็นบวกนะครับผมลบเจอลบกลายเป็นบวก ปึ๊บนี่ ต่อมาลบเจอกับลบอีกแล้วลบเจอกับลบก็กลายเป็นบวกเหมือนเดิมบวก5 a กำลัง2 b นะครับลบเจอบวกลบเจอบวกกลายเป็นอะไรลบเจอบวกกลายเป็นลบนะครับผมเครื่องหมายต่างกันเป็นลบเครื่องหมายเหมือนกันเป็นบวกนะครับจำง่ายๆ ต่อมาลบเจอลบก็กลายเป็นบวกนะครับผม ลบเจอลบก็กลายเป็นบวกแล้วเราก็มาจับคู่เขาเหมือนเดิมเลยนะครับผมเหมือนกับข้อเมื่อกี้เลย เดะๆหรือใครคิดสภาพไม่ออกเดี๋ยวครูแบงค์จะขีดเส้นใต้เอาไว้ให้แล้วกันนะครับ ปากกาสีแดงเราใช้ไปแล้วเนาะเราเอาปากกา สีส้มนะครับ ฟืบตัวนี้นี่ตัวนี้เห็นไหมเอ่ย คู่กับตัวนี้เห็นไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันห้อย a กำลัง 2b เหมือนกันนะครับผมต่อมาสีเขียวนี่ข้างๆกันนะครับผม หลายคนอาจจะเอ๊ะครูไม่ดูไม่ออกเลย นะครับผมอ่ะเอาเป็นอย่างนี้ก็ได้อ่ะเห็นว่าตัวนี้มันห้อย b กำลัง3ใช่ไหมอันนี้ข้างหลังก็ห้อย b กำลัง3เพราะฉะนั้นเหมือนกันก็อยู่ในจำเพศคู่เดียวกันส่วนไอ้พวกนี้ บุคคลที่ไม่มีตัว <laughs> ไม่มีคู่นะครับผมถ้าไหนที่ไม่มีคู่ก็คือไม่มีปล่อยไว้อย่างนั้นแหละนะครับ แล้วเราก็ไปเขียนเหมือนเดิม 5 a กำลัง 2b นะครับผมทำอะไรอีกบวกกับ 5a กำลัง 2b นั่นเอง นะครับผม บวกกับ อันเก่าเป็น 4b กำลัง3บวกอยู่กับ 4b กำลัง3นั่นเองวงเล็บปิดบวกกับ ลบ 2 ab กำลัง2นะครับผมบวกกับ a กำลัง3นะครับผมอ่ะเสร็จแล้วเราก็เมื่อเราจับคู่บวกกันแบบนี้เสร็จแล้วได้ใช่ไหมครับเราก็ทำการบวกเฉพาะสัมประสิทธิ์ของเขา5บวก5กลายเป็นลูก5บวก5กลายเป็น10นะครับผม10 a กำลัง 2b นะครับผมอันนี้คั่นด้วยเครื่องหมาย อันนี้ก็ยังเป็นบวกนะครับผม อันนี้วงเล็บแรกนะบวก4บวก4กลายเป็นอะไรลูก4บวก4กลายเป็น8นะครับผมก็เวลาบวกพหุนามเนี่ยบวกเฉพาะตัวเลขที่มันเป็นตัวสัมประสิทธิ์ก็พอนะครับผม ที่เหลือไม่มีตัวบวกใช่ไหม ไม่มีตัวบวกเราก็ทำการเขียนไป แบบเดิมอะไร แบบเดิมนะครับผมเสร็จแล้วเราก็ทำการถอด วงเล็บออกนะครับผมในส่วนของตัวเนี้ยถ้าใครสามารถคำนวณออกมาแล้วถอดวงเล็บออกมาได้เลยก็เขียนคำตอบเลยได้เลยตรงๆนะครับผมโดยที่ไม่จำเป็นต้องมี วงเล็บก่อนนะครับผมอันนี้มันเป็นบวกอยู่แล้วใช่ไหมครูแบงค์ก็ถอดวงเล็บออกมาเป็นบวกเลย อันนี้บวกเจอลบก็กลายเป็นนี่ ไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันครูแบงค์อีกอันนี้บวก เจอกับลบกลายเป็นอะไร บวกเจอลบก็กลายเป็นลบไงครูไม่ยากนะครับผม2a กำลัง ab กำลัง3แล้วก็บวกกับ a กำลัง3แค่นี้เองจบแล้วนะครับผมการบ้านก็ มีอะไรบ้างการบ้านของเราก็มี ข้อ4กับข้อ5นะครับผมเมื่อกี้ครูแบงค์ช่วยไปแล้วข้อ1เนาะก็เหลืออีก ข้อ1เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไปทำต่อนะครับผมในหน้า65นะครับผมสำหรับวันนี้ครูแบงค์ก็ลาไปก่อนใครมีคำถามข้อสงสัยอะไรใดๆก็สามารถทักไลน์ถามครูแบงค์ได้นะครับผมตาม มีทั้งเบอร์โทรแล้วก็มี ID Line หลังจากจบคลิปนี้ไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย